ปั๊มแรงดันและปั๊มน้ำมากจาก MAXMA ต่างกันยังไง วันนี้เราไปดูกัน อย่างเช่นปั๊มตัวนี้นะครับจะเป็นปั๊มแรงดัน สเปคท่อจะอยู่ที่ สอง นิ้ว ทางเข้าจะอยู่ที่ สอง นิ้ว ทางออก สอง นิ้วนะครับ สเปคปั๊มจะอยู่ที่ สอง แรง ปริมาตรน้ำเขาจะให้มาอยู่ที่ หกร้อย ลิตรต่อนาที เฮดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เมตร เขาจะให้มาเป็นสเปคแนวตั้งนะครับ ส่วนถ้าเราอยากทราบเกี่ยวกับเป็นสเปคแนวนอนให้เราคูณ สิบ ไปก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ เมตร เหมาะกับประเภทงาน เช่นเอาไปอัดส่งที่ไกลๆนะครับ เช่นอย่างเช่นไปอัดสปริงเกอร์ หรือส่งน้ำไประยะทางที่ไกล ไม่ได้เน้นปริมาตรน้ำที่มาก ส่วนปั๊มตัวนี้นะครับจะเป็นปั๊มน้ำมาก ขนาดปั๊มเขาจะให้มาอยู่ที่ สาม แรง ขนาดทางน้ำเข้าน้ำออกจะอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ ส่วน head จะให้มาที่ สิบแปด เมตร เป็นแนวตั้งนะครับ ส่วนคนที่อยากทราบเป็น head แนวนอน ให้เราคูณ สิบ ไปนะครับ แล้วเราจะได้ค่าของเป็นปั๊มที่เป็นระยะแนวนอน ส่วนปริมาตรน้ำจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลิตรต่อนาที ประเภทใช้งานก็จะเหมาะกับสูบน้ำเก็บขึ้นแท้ง หรือสูบน้ำถ่ายเทจาก หนึ่ง แท้งไปอีกแท้งหนึ่ง หรือสูบน้ำเข้าแปลงนานะครับ นอกจากปั๊มหอยโข่งจากแบรนด์ MAXMA แล้ว ทางเราก็ยังมีปั๊มจากแบรนด์นู่นนี่นั่นให้เลือกอีกมากมาย แต่ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จากที่นั่นนี่นู่นก็สามารถเข้ามาขอคำปรึกษาในการเลือกซื้อปั๊มหรือวางระบบน้ำอย่างครบวงจร จากที่ร้านเพื่อนเกษตรปากช่องได้สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ชมคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ